สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาน้ำดำนะครับ ซึ่งเข้าเกมก่อน <laughs> ผมจะมาพูดถึงพวกสูตรทหารที่ใช้นะครับ สูตรทหารที่ผมใช้ก็เป็น ยักษ์ สิบสอง ระเบิด แปด นะครับ วอลเบเกอร์ แปด บาบาเลียน สี่สิบแปด ธนู สี่สิบแปด ครับ พ่อมด สิบสอง ครับ น้ำยาที่ใช้นะครับก็เป็น Healing Spell สอง ขวด Range Spell หรือยาบ้าขวดหนึ่ง ยาโดดขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็ยาพิษขวดหนึ่ง ยาพิษนี่อาจจะเอายาอื่นไปแทนก็ได้นะครับ King Queen ตรงนี้อัพอยู่ครับ เลยต้องเอายาโดดไป ผมอัพตลอดแหละ ส่วนเรื่องวอลคงไม่ต้อง คง คงไม่ได้วอลครับ แต่ที่ผมติดวอลนี่เดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีนึงนะครับ แต่ไม่ได้วอลแคนนี้นะ แต่นี่แคนหลักผมแหละครับ ไทยวอลล็อก ซึ่งมา มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับการหาน้ำดำกันเลย นี่นะครับ ให้ดูคลิปแรกก่อน สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า น้ำดำ มันมีที่ขุดด้วยครับ ในถังก็มี ที่ขุดสามที่ก็มี เขาบูทไงครับ แล้วก็ในถังก็มี ถังเวลสี่ ก็เกือบเกือบเต็มถังครับ ในแคนก็มีครับ ดูจากถังโบนัส ผมก็จะระเบิดมาเปิด เปิดทางครับ บาบาไปเพื่อลองหา ลองกู้ระเบิดดูครับ แล้วก็ยักษ์ บาบาตอนแรกใส่ไปนิดเดียวพอครับ ยักษ์ แล้วก็บาบาธนู พ่อมด ยาฮิวครับ แล้วก็อย่าโดดไป กะเอาน้ำม่วงข้างในด้วยไงครับ <laughs> แต่ลืมดู อินเฟอร์มันกวาดหมดนี่หว่า แต่ฟ้าไม้นี่สบายครับ ถึงจะถ้วยลดก็เหอะ ก็ช่างมันครับ เราเน้นน้ำดำ ไม่ได้เน้นถ้วย แต่แค่รักษาระดับถ้วยเท่านั้นเองครับ อย่าต่ำ ต่ำเดี๋ยวหาน้อย หาไม่เจอ ก็สบายครับ พอแค่นี้ครับ อันนี้คลิปนี้ขอพอ รีเพย์ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ตีบ้านนะครับ พวกที่เพิ่มถ้วย ตีบ้านเราได้ อืม อันนี้ เยอะดีครับ เขา เขาเล่นถ้วย เขาเลยเน้นเก็บบ้าน น้ำดำ เขาอาจจะเอาไว้นอกๆหน่อย ล่อๆ อ่า ผมก็มาเปิด เปิด เปิดกำแพงก่อนนะ เปิดทาง อันนี้เปิดเพื่อเช็คฐานในแคนครับ เราควรเช็คครับ ยิ่งเมืองแบบนี้ด้วยยิ่งไว้ใจยาก อ่า ไม่มี อาจจะมีคนตีเขา เขาป้องกันชนะไม่ได้ชิล ผมก็มาสุ่มเจอ ก็บุกเลย อันนี้อาจจะไม่ตรงตามสายที่ผมพูดครับ ผมบุกตอนแคมป์ไม่เต็มอ่ะ รีบ ที่ผมได้น้ำดำวันหนึ่งเยอะๆ ก็เพราะว่าผมบุกตอนแคมป์ไม่เต็มนี่ครับ แคมป์เต็มเจอเมืองของเยอะๆ ค่อยจัดเต็ม แคมป์ไม่เต็มก็เจอของเยอะก็ทำใจข้ามไป ดีกว่าไม่สุ่มอ่ะ เพราะถ้าแคมป์ไม่เต็มเจอบ้านฟาร์มเนี้ย เจอบ้านฟาร์มนะครับ ธนูสองตัวจบครับ ยกเว้นเสาไฟต้องระวังหน่อย อาจจะเอายักษ์มาด้วย ไม่เต็มนี่ของผมไม่ใช่ธนูสองตัวนะครับ อาจจะสำรองมาหน่อย สบายสบายครับไม้นี้ มาดูซิมีอะไรบ้าง โอ้เมืองนี้ก็ เหมือนกันครับวางไว้ริม เอ่ให้ดูรีเพลย์หน่อย อยู่ไหนนะอ้ออยู่นี่นี่เองครับ เหมือนเกรียนเกลือนกันไม่รู้อะ ไม่ให้ชิวเขาด้วย เอาทั้งสามพันน้ำดำแต่ไม่ให้ชิวครับ อยากเล่นถ้วยเองนี่ ให้คนอื่นมาตีให้แจกถ้วยดีกว่ามั้งนี้ ป้อมตันนะครับ แต่ผมผ่านป้อมไม่กี่อันเอง หาในแคนก็ไม่มีครับ ผมตอนสุ่มเจอก็เห็นอย่างที่เห็นอะหลุมศพมีอยู่แล้วแปลว่าเขา ป้องกันมาแล้วครับ แต่ไม่ได้ชิล อาจจะเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ โอ้ระเบิดตาย จริงๆไม่ลงน้ำยาโดดก็ได้นะครับ แต่ผมเอาไหนๆลงหน่อย ระเบิดมันตาย ไม่มั่นใจครับ ตีแบบนี้มันต้องชัวร์ๆเปลืองน้ำม่วงก็ไม่เห็นเป็นไรครับ น้ำม่วงก็พอลงฐานก็พอ อัพทหารก็พอครับ ผมฐานในบางตัวไม่ตันเลยอย่างธนูบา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 อีก สองวันครับ ได้เวลหก ส่วนธนูเดี๋ยวอัพต่อครับ เออ เท่านี้ครับ <laughs> ง่ายมาก หลังนี้ ง่ายมากๆ มีอันนึง สี่พันแปด มั้งครับ อันนี้ก็ เออ อันนี้ครับ พวก พวกขาวๆนี่ก็คือตีชนะครับ ผมก็ได้โบนัส ส่วนใหญ่ตีบ้าน ตีบ้านฟาร์ม เออ อันนี้ อันนี้ก็ทั้งบ้านฟาร์ม แล้วก็ ล้างด้วย ดูถ้าจะล้างด้วย อาจจะไม่ได้เล่นมา สองสามวันเงี้ย โอ้โห ตอนผมสุ่มเจอรู้สึกจะ ห้า ห้าพันเกือบหกพันน้ำดำครับ ตอนนั้น <laughs> สุ่มเจอ อย่างที่เห็นครับ ดักอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง ซึ่งตีสบายมากครับตรงนี้ ทหารแคนจำไม่ได้นะว่ามีไหม แต่ว่าตีสบายมาก ป้อมยิงไม่กี่อันเองแค่มอต้าปืนปืน เอายักษ์มาก็จบ ยักษ์กับพ่อมดโอ้สบายครับ ตีบ้านอีก ก็อย่างที่เห็นครับผมปล้นได้เมื่อกี้ก็ สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดร้อย น้ำดำครับ แล้วก็มีโบนัสอีก โบนัสอีก เดี๋ยวให้ดูโบนัสครับ โบนัสก็ตามนี้ครับ น้ำดำเก้าร้อย ทอง หนึ่งแสนสี่หมื่น น้ำม่วง หนึ่งแสนสี่หมื่น ซึ่งผมตีเนี่ย ผมมีอยู่แล้ว ผมตีได้ สองพันเจ็ดร้อย เจออีกเก้าแล้วก็ สามพันหกร้อย ครับ น้ำม่วง แสนสาม เจออีก แสนสี่ก็ สองแสนเจ็ด ครับ ทองก็ แสนสี่ครับ ถ้ารวมโบนัสนะครับ โอ้โห มันคุ้มมาก สมมติวันนี้ผมเล่นเยอะมาก สุ่มเจอบ้านฟาร์มสัก ยี่สิบหลังอะ ยี่สิบสามสิบหลัง ถ้าสุ่มเจอสามสิบหลังก็คูณเก้าร้อยไป สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ กับแค่โบนัส ถ้าผมปล้นอีก ที่ปล้นแพ้อีก ปล้นบางทีปล้นชนะแถมได้โบนัสอีก เออ ปล้นชนะแถมเป็นเมืองร้างอีก โอ้ ได้เยอะครับ ซึ่งถ้าผมเล่น แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก็อาจจะได้ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น น้ำดำต่อวันครับ เยอะจริงๆ แต่ผม แต่ผมมาเล่นตอนเล่นแบบ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงตอนช่วง King Queen ใกล้เสร็จแล้วเห็นว่าน้ำดำไม่พอก็มาราธอนเลยครับ แบบเล่นแบบไม่พักจนโดนเซิร์ฟเตะออกก็มีครับ ส่วนการป้องกันเหรอครับ ก็ อันนี้ก็ผมจะวางบ้านฟาร์ม วางเป็นแบบบ้านฟาร์มครับ ไม่หลอกให้ ให้ตีเต็มใจให้ตีไปเลย แบบเนี้ย เดี๋ยวเขาหมั่นไส้เล่นหมดยุ่งดิ ก็อย่างที่เห็นครับ มาตีแต่บ้าน ผมก็เสียถ้วยนิดๆ บางทีก็เสียเยอะหน่อย อ่า อย่างอันนี้ก็ ทะ ที่ขุดผมตอนนี้ ตอน ตอนนั้นก็เยอะอยู่ เขาเลยมาเตียวที่ขุดอันหนึ่ง ซึ่งผมว่าไม่คุ้มนะครับ หมูสิบเก้าตัว หมูสิบเก้าตัว ได้น้ำดำเก้าร้อย แต่รวมโบนัสน่าจะคุ้มนะ อืม ผมว่าก็โอเคอยู่ อยู่ถ้วยนี้ โอเค คิงควีนผมก็อัพคู่ตลอด สบาย นี่ถ้าหาวัน วันละเฉลี่ยนะ ผมอาจจะเล่น เล่นไม่เยอะ หาวันละเฉลี่ยก็ ถ้าสมมติหาวันละเฉลี่ย ห้าหมื่นเงี้ย ผมอาจจะเล่นไม่ถึงแปดชั่วโมงเงี้ย ห้าหมื่น เป็น สามแสนห้า ก็โอ้โห เยอะมาก บายครับ เท่านี้ครับ